อยู่เกม
แน่นอนว่าทางด้านของฝั่งไทยเราเองก็ต้องมีความรอบคอบนะเพราะเรา
Roblox ชิคเก้นนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่น Ball Battle นะครับผม
ไม่รู้ว่าถ้าเราส่งทหารเหล่านี้กลับ
ก็คือเกมนี้เราจะเป็นลูกบอลนะเราต้อง
บ้านแล้วเนี่ย มันจะมีข้อมูลอะไรบิดเบือนออกมาอีกหรือไม่ เพราะเมื่อวานนี้
เอาชีวิตรอด
สำนักข่าวบางสำนักเองก็ออกมาตีข่าวว่าที่กัมพูชาอาจจะมีความเคลื่อนไหวไปฟ้องเขมรไหม
นะ นี่ บูม
ว่าทหารสองนายที่เราส่งกลับไปเนี่ย
บูม อู้
ลักษณะเหมือนกับถูกเราทรมานหรือเปล่าอะไรแบบนี้ เนี่ยตรงนี้ที่เราเองก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันแต่เชื่อว่าเราก็มีการเตรียมการเพราะเมื่อวานนี้พลตรีวันชนะสวัสดีนะครับ
บอล
หลายคนเนี่ยจำท่านว่าคือผู้พันเบิร์ดแต่ตอนนี้ท่านเป็นเสเบิร์ดแล้วนะฮะเสเบิร์ดเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับหลายประเด็นโดยเฉพาะเรื่องของการที่กัมพูชาเนี่ยเขาอาจจะมีข้อมูลที่ไม่ตรงกับเรื่องของเรานะครับแม้กระทั่งเรื่องของศพทหารกัมพูชา
จริง
โอ้โหที่เขาบอกว่าได้กลิ่นเขาทิ้งไปหมดเลยใช่ไหมคะมี
หนูเอาข้าวเหนียวไปกินด้วย
ใช่
จำนวนมากมายเลยอ่ะ
แล้วบอกว่าณตอนนี้ทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยอินฟลูเอนเซอร์ของเขาเนี่ยคนดังเนี่ยเขาเริ่มประกาศตามหาแล้วนะว่าญาติเขาหายไปญาติทหารเนี่ยเขาตามหากันว่าทหารที่มาออกรบนะครับกับไทยเนี่ยหายไปไหนรัฐบาลกัมพูชาไม่ยอมเปิดชื่อเปิดอะไรเลยขณะที่ไทยเราเนี่ยเราบอกหมดนะคุณจอยว่าทหารนายไหนเนี่ยได้รับบาดเจ็บนายไหนเสียชีวิตเราก็มีการเยียวยาดูแลให้แต่กัมพูชาเขามีการเรียกร้องตรงนี้แต่ว่าในฐานะที่เป็นทหารเหมือนกันเนี่ย
โอเค
เสเบิร์ตท่านมองว่าการกระทำลักษณะแบบนี้ของกัมพูชาเนี่ยมองว่าไม่ให้เกียรติทหารด้วยกันเลยนะฮะเอาลอง
อ๋อ กินข้าวก่อนลูก
เกมเรา
ฟังท่านหน่อยครับพลตรีวันชนะสวัสดีรองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับท่านก็กล่าวถึงกรณีของ
เกมก็คือเกมเนี้ยมันแบบโคตรยากเลย บน
ทหารตกค้าง 18 คนนะครับว่าการจับกุมเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามที่กัมพูชากล่าวอ้างนะฮะเขาอ้างใช่ไหมที่เขาไปฟ้องบรรดาทูตต่างชาติที่บอกว่าไทยเนี่ยนะฮะทำท่าว่าจะขอจับมือเขาแต่สุดท้ายก็ลักพาตัวทหารกัมพูชาเหล่านี้มานะครับเซเบิร์ตบอกว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ใช่นะความเป็นจริงคือเราเนี่ยไปเจอทหารกัมพูชาเหล่านี้9คนแรกที่แนวคูเลตขณะปฏิบัติการทหารเราเนี่ยฟังภาษากัมพูชาออกโดยทหารกัมพูชา9คนนี้ยกมือขึ้นแล้วก็บอกว่ายอมแพ้แล้วนะครับส่วนอีก9คนเนี่ยเจอบนฐานที่เราไปล้อมไว้รวมทั้งหมด18คนเป็นการควบคุมตัวได้ในระหว่างการปะทะกัน
บนโทรศัพท์ เสมอ
และก็เข้าเคลียร์พื้นที่ยืนยันว่าเราเนี่ยปฏิบัติต่อทหารกัมพูชากลุ่มนี้ด้วยหลักสากลไม่มีการทำร้ายหรือขู่บังคับนะครับรีบเอาความลับตามที่กัมพูชาเขาโกหก
อืม
มึงมีความลับอะไรที่กูต้องรู้
ชาวโลก เราดูแลเขาทั้งเรื่องของการรักษาพยาบาลอาหารเครื่องนุ่งห่มส่วนประเด็นการส่งตัวทหารกัมพูชากลับเนี่ยนะครับก็จะต้องทำหลังจากที่การปะทะสิ้นสุดลงลองฟังเสียงท่านหน่อยนะครับ
การจับเชลยศึกครั้งนี้ได้เนี่ยเป็นการจับเชลยศึกแบบการปฏิบัติการทางทหารโดยแท้นะครับไม่ได้เป็นอย่างที่ฝ่ายเขมรได้บอกว่าเราขอจับมืออันนั้นไม่จริงเลยนะครับเราปฏิบัติการทางทหารนะครับ ในช่วงเช้ามืดนะเป็นการตอบโต้การปฏิบัติการของฝ่ายเขมรนะครับแล้วเราก็ลงไปในแนวคูเลต นะแล้วก็ไปพบเจอกับ เฉลยกลุ่มนี้ นะครับประมาณ 5-9 คน แล้วเราก็ฟังภาษาเขมรออกเขาบอกเขายกมือขึ้นนะแล้วเขาก็พูดว่า ยอมแพ้แล้วยอมแพ้แล้ว นะเราก็เลยส่งภาษาเขมรกลับไปว่า ให้วางอาวุธแล้วเดินกลับเข้ามาทีละคน นะอันนี้คือ9คนแรกนะครับที่จับได้ในแนวคูเลตส่วนอีก9คนนั้นก็คือ
เนี่ยแล้วถ้าเผื่อ
อยู่บนฐาน
ไอ้ทูตอ่ะ
ก็คือคูเลตเนี่ยมันล้อมฐานอยู่
มันไป
นะครับก็คือรวม18คนนะครับ
ถ้าเผื่อไอ้ทูตอ่ะ
เป็นการจับได้โดยการปะทะกัน
มันไปถามทหารเขมรแล้วทหารเขมรมันไม่ได้พูดแบบนี้อ่ะ
นะครับแล้วเราเข้าเคลียร์พื้นที่
มันหักหลังเราอยู่แล้วมันมี
อันนี้ประเด็นที่ 1ก่อนนะครับ
เออ
สันดานมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ว่า
ก็เลย
เราไม่ได้เป็นอย่างที่เขมร
แล้วก็มันมีประโยชน์อะไรอ่ะ
โกหกชาวโลก
นี่ฮะเสี่ยเบิร์ตท่านก็ยืนยันชัดเจนนะว่าเราไม่ได้มีการลักพาตัวทหารกัมพูชาแต่อย่างใดนะครับ
ไม่ใช่หมายถึงเขมรที่เรายังจับอยู่นะ แล้วมันต้องเข้าไปถามใช่ไหม
แล้วท่านก็บอกเพิ่มเติมว่าในทางกลับกันเนี่ยจริงๆต้องตำหนิไปยังฝ่ายกัมพูชานะที่ด้อยค่าทหารตัวเองนะครับ
ว่าจริงไม่จริง แต่ถ้าเราอัดวิดีโอไว้
บอกว่าศพเหล่านั้นเนี่ยไม่ใช่ศพของทหารกัมพูชา เสี่ยเบิร์ตมองว่ามันเป็นการปฏิบัติที่ไร้เกียรติและศักดิ์ศรีทั้งที่ทางครอบครัวของทหารกัมพูชายังตามหานะฮะว่าทหารเหล่านี้หายไปไหนแม้กัมพูชาจะบอกว่ามีทหารเสียชีวิตจากการสู้รบแค่กว่า10คนแต่ณตอนนี้ในพื้นที่เขาบอกว่าเริ่มได้กลิ่นนะคุณจอยท่านผู้ชมเป็นกลิ่นศพของผู้เสียชีวิตในพื้นที่ปะทะโดยเฉพาะบริเวณภูมะเขือนะครับเสี่ยเบิร์ตบอกว่าแสดงว่าการปฏิบัติต่อทหารของผู้นำกัมพูชาที่ทำต่อคนในกองทัพถือว่าแย่มากเอาฟังอีกช่วงนะครับ
ค่ะ
เนี่ยเป็นคนด้อยค่าศพของทหารของตัวเอง
ออมกินข้าว
ยอม
นั่นก็คือเขาบอกว่าศพเหล่านั้นเนี่ยไม่ใช่ของทหารเขมร ซึ่งเป็นการปฏิบัติของเขมรที่ไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีนะครับที่ไม่ปฏิบัติต่อคนของตัวเองแทนที่เขาเนี่ยจะ
นั่งลง
เชิดชู
ไม่นั่งแบบนี้
บุคคลเหล่านี้ว่ารบเพื่อประเทศชาติแต่กลับ
กินหมูใช่ไหม
อืมไก่หมู
ด้อยค่าว่า ไม่ใช่
เดี๋ยว
กิน
คนของตัวเอง
จะปรี๊บเลย
ผมถือว่าการปฏิบัติอันนี้เนี่ยมันไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีของผู้นำทางเขมรนะครับ คุณไม่รู้สึกหรอว่า ภรรยาของเขานะครับหรือลูกเขาเนี่ยจะรู้สึกอย่างไร แทนที่จะได้รับการยกย่องกลับกลายเป็นว่าบอกว่าไม่ใช่คนเขมรเราเริ่มได้กลิ่นศพ ของผู้เสียชีวิต ในพื้นที่ทำการปะทะ นะครับโดยเฉพาะภูมะเขือ นะด้านล่างเนี่ยโอ้โหแบบนั้นแสดงว่าการปฏิบัติต่อทหารของผู้นำเขมรที่ทำต่อทหารในกองทัพเนี่ยเป็นการปฏิบัติที่แย่มากแทนที่จะเข้ามาเก็บเคลียร์ทุกอย่างนะครับแล้วก็ปฏิบัติอย่างถูกต้องส่งกลับไปแล้วก็ยกย่องเชิดชู
ลื่นเลย
แต่กลับกันเนี่ยกลับมาดูฝ่ายไทย นะเราปฏิบัติต่อทหารของเราเนี่ย
ออม นี่นะ
สมเกียรตินะครับสมศักดิ์ศรี
ก็ฉายภาพเห็นถึงความแตกต่างเลยนะคะถามท่านต่อว่าเรากังวลไหมว่ากัมพูชาอาจจะปล่อยข่าวปลอมเกี่ยวกับทหารกลุ่มนี้ในอนาคต แล้วคนกลุ่มนี้มันจะกลับมาใส่ร้ายไทยอีกคือเสเบิร์ตยืนยันนะคะว่ามีการเตรียมไว้เรียบร้อยสำหรับหลักฐานที่เราปฏิบัติกับเขาด้วยหลักสากล
ปล่อยอยู่แล้ว
ส่วนทางทหาร2นายที่ปล่อยตัวกลับไปก่อนหน้า
อีกสองรอบแล้
นั่นนะ
นั้นนะคะ คนหนึ่งมีปัญหาทางสภาพจิตใจ แล้วก็เราไม่สามารถรักษาพยาบาลได้ เพราะว่าพิจารณาแล้วว่าเขาจะ
ปล่อยเลย
เจ๊
ต้อง
นี้ครับในการประชุมคณะรัฐมนตรีที่จะมีขึ้นวันอังคารที่
บรา ลืมเปิด
5 สิงหาคมนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีการหารือมาตรการตัดไฟฟ้า 9 จุดในพื้นที่ของประเทศกัมพูชาด้วยฟังเสียงคุณภูมิธรรมหน่อยนะครับ
ก็ไม่ค่อยมี content เยอะ นี่อะไร
ปล่อยขาดมันไปเลย
ก็เดี๋ยวให้เขาไปดำเนินการให้เสร็จแล้วก็ถึงจะชี้แจง
ท่านรองคะแล้วเรื่องทางกป
แค่แล้ว
ที่บอกว่าจะมีการตัดไฟกัมพูชาทั้ง 9 จุดนะคะมันจะมี
ก็เดี๋ยววันอังคารนี้ก็คงแจ้ง
ครับก็แปลว่าเดี๋ยวคงจะต้องมีมาตรการที่เข้มข้นต่อไปนะสำหรับสถานการณ์ไทยกัมพูชาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ส่วนเรื่องทหารกล้าของเรานะคะที่เข้าไปปกป้องอธิปไตยนะคะอย่างที่เรารายงานกันไปมี3นายที่ขาขาดเพราะว่าไปเหยียบกับระเบิดนะคะหนึ่งในนั้นคือหมวดบุ๊กค่ะทหารรบพิเศษจากลพบุรีนะคะซึ่งหมวดบุ๊กเนี่ยเป็นคนที่ตัดสินใจเดินนำหน้าลูกน้องเข้าไปเลยเพื่อที่จะพิชิตเนิน350จนกระทั่งท่านก็ไปเหยียบทุ่นระเบิดขาขาด
ครับ
สิ่งที่ทำให้หลายคนประทับใจนะคะคือภาพของหมวดบุ๊กที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลคือฉายภาพไปทีไร
อืม ครับ
หมวดบุ๊กยังสามารถยิ้มได้ยิ้ม
อืม
นี่นะครับแต่วันนี้ต้องขอเพียงให้อัพเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายกดไลค์กด subscribe แล้ว
ตลอดนะคะ แล้วก็คำพูดของหมวดบุ๊กก็คือว่า ถ้าเราไม่เข้าหมายถึงตัวท่านที่เป็นหัวหน้าเนี่ย
ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับบ๊ายบาย
ลูกน้องก็ไม่ตาม เดี๋ยวเราลองไปฟังหมวดบุ๊กเล่าช่วงนี้นะคะที่โรงพยาบาลพระมงกุฎไปฟัง